สวัสดีครับผมเสรีหล่อกันภัยเลขาธิการของสมาคมพระคริสตธรรมไทย ร่วมกับรายการ Living Life หรือชีวิตเปี่ยมล้นในวันนี้อยากจะนำ ให้ท่านได้มาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่ สาม ข้อ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง ครับ
วิวรณ์บทที่สามข้อที่สิบสี่ถึงยี่สิบสอง
จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองลาวดีเซียว่า พระองค์ผู้เป็นพระอาเมน ทรงเป็นพยานที่ซื่อสัตย์และสัตย์จริง และทรงเป็นต้นกำเนิดของสิ่งสารพัด ที่พระเจ้าทรงสร้างนั้น ตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักความประพฤติของเจ้า คือว่าเจ้าไม่เย็นและไม่ร้อน เราอยากให้เจ้าเย็นหรือร้อน เพราะว่าเจ้าเป็นแต่อุ่นๆ ไม่ร้อนและไม่เย็น เราจะคายเจ้าออกจากปากของเรา เพราะเจ้าพูดว่า ข้าเป็นเศรษฐี และข้าร่ำรวยแล้ว ข้าไม่ต้องการสิ่งใดเลย เจ้าไม่รู้ว่าเจ้าเป็นคนน่าสมเพช น่าสังเวช เจ้ายากจน ตาบอด และเปลือยกาย เราแนะนำเจ้าให้ซื้อทองคำที่หลอมด้วยไฟจากเรา เพื่อเจ้าจะได้มั่งมี และให้ซื้อเสื้อผ้าสีขาว เพื่อจะได้สวมให้พ้นจากความอับอายที่ต้องเปลือยกาย และซื้อยาหยอดตาของเจ้า เพื่อเจ้าจะได้เห็น เรารักใคร เราก็ตักเตือนและตีสอนเขา เพราะฉะนั้นจงมีความกระตือรือร้นและกลับใจใหม่ นี่แน่ เรายืนเคาะอยู่ที่ประตู ถ้าใครได้ยินเสียงของเรา และเปิดประตู เราจะเข้าไปหาเขา และจะรับประทานอาหารร่วมกับเขา และเขาจะรับประทานอาหารร่วมกับเรา คนที่ชนะ เราจะให้เขานั่งกับเราบนพระที่นั่งของเรา เหมือนอย่างที่เรามีชัยชนะแล้ว และได้นั่งกับพระบิดาของเรา บนพระที่นั่งของพระองค์ ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณได้ตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย
ในวันนี้นะครับเราก็จะมาดูจดหมายอีกฉบับหนึ่งที่ท่านยอห์นได้เขียนไปยังคริสตจักรทั้งเจ็ดนะฮะในวันนี้จะมาพิจารณาคริสตจักรเมือง ลาวดีเซียนะครับคริสตจักรเมืองลาวเดเซียเนี่ยเป็นเมืองที่สำคัญที่สุดในแคว้นฟิเจียในยุคนั้นนะฮะ แล้วก็มีชื่อเสียงในด้านการธนาคารในด้านการที่มียารักษาโรคและก็มีอุตสาหกรรมสิ่งทอนะฮะ ด้วยเหตุนี้คนในเมืองนี้จึงมีความภาคภูมิใจในความมั่งมีของตนนะฮะซึ่ง คริสเตียนที่อยู่ในเมืองนี้ก็อาจจะได้รับอิทธิพลความรู้สึกอย่างเดียวกันว่าตัวเองได้เกิดหรือได้อยู่ในเมืองที่มั่งคั่งมั่งมี แต่คำเตือนสติที่พระคริสต์ทรงตรัสกับคริสเตียนในเมืองนี้ก็น่าสนใจก็คือว่าพระองค์กำลังพูดกับพวกเขาในทางตรงข้ามก็คือว่า พวกเขาถึงแม้อยู่ในเมืองที่มั่งมีแต่แท้จริงพวกเขา ขัดสนตาบอดแล้วก็ เปลือยกาย ที่พระองค์พูดถึงเนี่ยเป็นการเปรียบเทียบเพื่อให้เขาเห็นว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเขานั้นขัดสนแล้วก็มองไม่เห็นความจริงฝ่ายจิตวิญญาณและยังไม่มี อะไรประดับร่างกายของเขาอาจจะเป็นหมายถึง บำเหน็จในสวรรค์พวกเขาไม่มีเลยนะฮะ คำพูดของพระเยซูคริสต์เนี่ยเพื่อเตือนให้พวกเขารู้ตัวว่าเขาอยู่ใน สภาพ เช่นใดนะฮะ อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือมี การ พูดถึงว่าพระเยซูคริสต์มีฐานะเป็นอะไรในนี้บอกว่า ผู้เป็นพระอาเมนนะฮะสำหรับเราที่เป็นคริสเตียนอาจจะคุ้นเคยคำว่าอาเมนบ่อยๆเมื่ออธิษฐานเสร็จแต่บางคนจะ ลืมไปแล้วว่าคืออะไรนะฮะ จากรากศัพท์ภาษาฮีบรูนะฮะคำศัพท์นี้เป็นการทับเสียงนะครับก็ หมายถึงความมั่นคงคำว่าแน่นอนน่า ไว้ใจนะถ้าแปลเป็นไทยถ้าไม่บอกพระเจ้าแห่งหรือพระองค์ผู้เป็นพระอาเมนก็หมายถึงว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสัจจะคือเป็นพระเจ้าที่ ไม่เปลี่ยนแปลงเป็นพระเจ้าแห่งความจริงแล้วพระองค์ก็จะเอาความจริงมาพูดกับผู้ที่เชื่อในพระองค์นะฮะ ข้อตำหนิ ที่พระเยซูคริสต์ตำหนิคริสเตียนในเมืองลาโอดิเซียก็คือว่า ไม่เย็นไม่ร้อนก็คือ ถ้าเปรียบเทียบกับคนไทยก็จะเป็นพวกอยู่สายกลาง ไม่เลือกฝั่งไม่เลือกฝ่ายไม่เอาอะไรสักอย่างเอาอยู่กลางๆนะก็บอกว่าเป็นแต่อุ่นๆไม่ร้อนไม่เย็น ถามว่าพระเยซูชอบไม่ชอบพระเยซูไม่ชอบคนที่อุ่นๆพระองค์ชอบจะเย็นก็เย็นจะร้อนก็ร้อน จะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อเลยไม่ใช่บอกว่า ทุกศาสนาสอนทุกคนเป็นคนดีเหมือนกันหมดนะฮะก็คือเป็นทางที่แบบไม่เลือกนะฮะแต่ว่าพระองค์ต้องการให้เรามีความชัดเจนว่า เราจะเลือก เชื่อสิ่งใดนะฮะ แล้วก็คำแนะนำในเมื่อเป็นทั้งอุ่นเป็นทั้งขัดสนฝ่ายจิตวิญญาณพระเยซูแนะนำว่าไงเราแนะนำเจ้าให้ซื้อทองคำที่หลอมด้วยไฟจากเราเพื่อเจ้าจะได้มั่งมีและให้เสื้อผ้า สีขาวเพื่อจะได้สวมให้พ้นจากความอับอายที่ต้องเปลือยกายและซื้อยาหยอดตาของเจ้าเพื่อเจ้าจะได้เห็นนะประการแรกก็คือให้ซื้อทองคำที่หลอมด้วยไฟ คำว่าทองคำหลอมด้วยไฟหมายความว่าไง ทองคำเนี่ยจะบริสุทธิ์ก็ต้องถูกไฟหลอมถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณก็คือถ้าเราจะ มีคุณค่าฝ่ายจิตวิญญาณเราต้องยอมอดทน ต้องผ่านการทดสอบหรือการทดลองนะครับประการที่สอง ก็คือว่า ซื้อเสื้อผ้าสีขาวเสื้อผ้าสีขาวซึ่ง ในสัญลักษณ์หรือ เป็นภาพเปรียบเทียบก็คือความบริสุทธิ์หรือการปราศจากมลทินนะฮะก็คือการดำเนินชีวิตของคริสเตียนในลาโอดิเซียนั้นจะต้องมีความชัดเจนไม่ประนีประนอมกับความผิดบาป แล้วก็ ซื้อยาหยอดตานะยาหยอดตาเนี่ยก็คือว่าทำไมต้องหยอดตาก็คือหลายคนที่มีปัญหาการมองเห็นในสายตาก็แสดงว่า ชาวเมืองลาโอดิเซียเนี่ย อาจจะถูกทรัพย์สินเงินทองที่พวกเขามีอยู่หรือความมั่งคั่งเนี่ยปิดบังตาเขาทำให้เขามองไม่เห็น สิ่งสำคัญฝ่ายจิตวิญญาณฉะนั้นควรจะมียาหยอดตานะฮะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับคนในสมัยปัจจุบันเนี่ย ก็คือ ไม่ชอบให้ใครตักเตือนแล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็คือ พวกเราไม่ให้กล้าตักเตือนใครเมื่อทำผิดเพราะฉะนั้นทำให้เกิดการกระทำความผิดอย่างมากมายในสังคมปัจจุบันนี้เพราะ ไม่ยอมให้เตือนและก็ไม่กล้าเตือนด้วยนะฮะ สิ่งที่จะแก้ปัญหานี้ก็คือพระคัมภีร์ได้แนะนำบอกว่า จะต้องมีความกระตือร้นและกลับใจใหม่นะฮะถึงแม้ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราเป็นคริสเตียนเราเคยกลับใจจากความผิดบาปแต่เมื่อเป็นคริสเตียนเนี่ยเราหลงไปทางพระเจ้าเราก็ยังต้องกลับใจใหม่อยู่ดีนะฮะ แล้วก็ เราต้องตอบสนองการเตือนสติของพระเยซูคริสต์ในนี้พระองค์ได้บอกว่านี่เนี่ยเรายืนเคาะอยู่ที่ประตูถ้าใครได้ยินเสียงของเราและเปิดประตูเราเข้าไปหาและรับประทานอาหารร่วมกับเขาและเขาจะรับประทานร่วมกับเรา นะฮะ ก็คือว่าพระเยซู ไม่ใช่ช่วยเราให้รอดแล้วก็จากเราไปเฉยๆแต่พระองค์คอยเตือนสติเราเคาะที่ประตูใจเราเสมอว่าเนี่ยเราหลงไปจากทางของพระองค์แล้วต้องกลับใจใหม่พระองค์ไม่เพียงเคาะที่ประตูของคนที่ยังไม่เชื่อพระองค์ใช่ไหมพระองค์ก็เคาะที่ประตูของคนที่ได้รับความรอดเชื่อแล้วที่หลงผิดไปให้หันกลับมาเพราะฉะนั้นหากเราจะเป็นคนที่เชื่อแล้วหรือไม่เชื่อก็ตามถ้าพระเยซูคริสต์สะกิดเรา เตือนเราด้วยการอ่านพระวจนะก็ดีหรือมีเพื่อนคริสเตียนมาเตือนสติเราก็ดีขอให้เรารีบกลับใจเสียใหม่และตอบสนองต่อการเตือนสติของพระเยซูคริสต์ในนี้เพื่อเราจะได้มีโอกาสได้ใช้ชีวิตร่วมกับพระเยซูคริสต์ในสวรรค์ด้วยกันครับ